สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สถาบันกันตนาได้จัดพิธีประสาทปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตปริญญาตรีรุ่นแรก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะศิลปกรรมการผลิตสื่อ แขนงวิชาการผลิตภาพยนตร์ และแขนงวิชาการผลิตแอนิเมชัน และมอบปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการจัดการสื่อบันเทิง ให้กับคุณสมสุขกัญจารึก ผู้มีผลงานบทละครวิทยุ และบทละครโทรทัศน์เป็นที่รู้จักนับร้อยเรื่อง โดยมีดร.สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี สถาบันกันตนาเป็นสถาบันการศึกษาเอกชนเฉพาะทาง ด้านการผลิตและการจัดการสื่อบันเทิง ตามปณิธานของคุณประดิษฐ์กัญจารึก ผู้ก่อตั้งกันตนา ที่ต้องการสร้างบุคลากรคุณภาพให้กับวงการบันเทิงไทย ซึ่งนอกจากนักศึกษาจะได้เรียนรู้ศาสตร์แห่งการผลิตจากนักวิชาการแล้ว ยังสามารถที่จะฝึกฝนทักษะศิลปะการผลิตท่ามกลางผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาชีพที่มากด้วยความสามารถในบรรยากาศของการทำงานอย่างแท้จริง
ก็แน่นอนนะครับทุกคนอ่ะพอจบการศึกษาไปแล้วสิ่งแรกที่จะต้องคิดหาก็คือจะต้องไปประกอบอาชีพ นะครับแล้วก็สำหรับสถาบันที่นี่ผมคิดว่าได้เปรียบกับสถาบันอื่นและเป็นสิ่งที่ ผมคิดมานานแล้วนะครับเพราะการศึกษาเนี่ยส่วนมากพอ ศึกษาเสร็จมักจะมีความรู้ทางด้านวิชาการแต่ขาด ขาดประสบการณ์ของการปฏิบัติจริง นะครับเท่าที่สังเกตเพราะฉะนั้นพอไปทำงานจริงๆเนี่ยผมเองในฐานะผู้ใช้ รับพวกที่จบมาทำงานส่วนมากยังใช้งานไม่ได้คือต้องไปฝึกปรือไปอะไรต่ออะไรทางภาคปฏิบัติอีกนานทีเดียว แต่ที่เนี่ยผมเห็นว่าสถาบันอย่างสถาบันกันตนา ผมอยากให้สถาบันอาชีพอื่นๆได้ทำเหมือนกันด้วยคือได้ฝึกการปฏิบัติจริงด้วย
อันนี้เราก็เป็นความยินดีของเราก็คือว่าเรียกว่าบัณฑิตเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราก็คือมีงานทำในงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสื่อบันเทิงค่ะ อยากจะฝากว่าการทำงานจริงเนี่ยก็คงต้องฝากไว้ว่าการเป็นสื่อมวลชนหรือสื่อบันเทิงที่ดีเนี่ยมันก็คงต้องยึดหลักปณิธานของสถาบันกันตนาซึ่งได้มาจากคุณประดิษฐ์กัญจารึกที่ท่านได้มอบ อะไรอะเรียกว่าบัญญัติสิบประการเอาไว้ให้กับพวกเราอะนะคะ ก็คือเรื่องของความ รู้จักรักเกียรตินะคะ มีความมั่นคงในวิชาชีพ มีความ ตรงต่อเวลา สามัคคี มีสัจจะ มานะอดทนนะคะ สนงานสร้างสรรค์มนุษยสัมพันธ์ทั่วไป อันนี้เรา นักศึกษาและบัณฑิตสถาบันต้องต้องท่องได้ในปณิธาน <laughs> ที่คุณประดิษฐ์มอบไว้ให้เป็นบัญญัติสิบประการเนี่ยนะคะ
ดีใจนะคะที่ได้เรียนที่นี่ก็เรียนรู้อะไรหลายอย่างค่ะเหมือนแบบบางอย่างอาจจะไม่มีที่มหาลัยอื่นที่สอนมาที่นี่ก็แบบจะสอนแบบให้ปฏิบัติจริงทำอะไรจริงแบบว่าได้เจอกองถ่ายตั้งแต่แบบเรียนปีแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ทำงานจริงตลอดเลยค่ะ
ที่นี่น่าจะได้ประสบการณ์ครับประสบการณ์ตรงเยอะมากครับเพราะว่าได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็ได้ออกกองจริงๆอะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับสนใจเรียนด้านนี้ครับไม่ต้องเป็นผู้กำกับก็ได้ครับเพราะว่า สาขาภาพยนตร์หรือว่า สื่อสื่ออะไรพวกนี้นะครับแอนิเมชันด้วยเอยอะไรก็ ก็มันมี หลายตำแหน่งมากครับที่สำคัญแล้วก็ยังว่างรอน้องๆอยู่นะครับถ้าสนใจมาศึกษาก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้นะครับ